เรื่องของอาหารการกินยังมีอีกหนึ่งดราม่าครับปกติเคยเห็นแซนด์วิชลวงโลกใช่ไหมฮะที่เห็นไส้เยอะๆเปิดออกมาปุ๊บโอ้โหไส้มีนิดเดียวคราวนี้เป็นมะระยัดไส้ที่หลายคนเห็นแล้วอยากจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่จริงๆไปดูครับ
อืม ค่ะ
นี่โอ้โหน่าทานไหมดู
โอ้ โอ้โฮทำไมหมูเยอะเนาะ
เออดูหมูเยอะนะมามะระยัดไส้แบบไส้แน่นๆเรียกว่า
โอ้ร้านนี้ดี เออใช่ โอ้โฮคุ้มอะ
เห็นมะระนิดเดียวอ่าไส้แน่นๆเห็นแบบนี้ใช่ไหม
คุณ ถ้าเป็นดิฉันนะเจออย่างเงี้ย ซื้อเลยนะ
ซื้อเลยใช่ไหม
เออ คุ้มมากเลย ดูดิหมูล้นมาขนาดเนี้ย
นี่ นี่เขาเห็นแล้วเขาก็ซื้อเหมือนกันคือสั่งจากร้านค้าแห่งหนึ่งสั่งแบบทางออนไลน์แล้วก็ให้มาส่งที่บ้านเป็นแบบที่ยังไม่ได้ต้มสุกนะครับคือเอามากะจะมาต้มมาทำกินเองเห็นแบบนี้อู้ตอนแกะออกมาน่าทานทีเดียวหมูล้นๆไส้แน่นๆแบบนี้พอพลิกกลับดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ค่ะ อา ยังไงคะ โอ้
เอ้า
แปว <chuckles>
ไม่เหมือนที่คุยกันนี่นา
ทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย
เออแล้ว
คือกลวงมากเลยตรงนั้นน่ะ
คือเรียกว่าแปะแค่ข้างบนน่ะ
ค่ะ
ข้างในด้านล่างคือไม่มีเลย
เออ
นี่มันผักชีโรยหน้าหรือเปล่าหลายคนเห็นเนี่ยพอเขาโพสต์ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะทีเดียวนะครับ
เปลี่ยนชื่อเมนูไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ใช่บางคนบอกว่านี่มันไม่ควรเรียกมะระยัดไส้นะควรเรียกว่ามะระโปะไส้มากกว่า
ค่ะ เออเนาะ
นี่บางคนบอกว่าเหลือโพรงไว้ให้กระรอกมาทำรังเหรอคะ อันนี้ก็แสบนะ
โอ้ แสบมาก
เนี่ยผักชีโรยหน้าเนี่ย
เออ นี่ไงมาแล้วเนี่ย
เออเนี่ย
ด้านหน้าสวยงามด้วย มีคนบอก
แต่ด้านหลังนี่
อื้อฮือ
โบใช่นะ อย่ามาทำให้รู้สึกดีๆทั้งๆที่ไม่ได้จริงจังนี่นะครับคือหลายคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้อกหักนะแล้วก็เป็นอีกกรณีเหมือนกันว่าถ้าเกิดลูกค้าเสียความรู้สึกแบบนี้แล้วอะแล้วจะไปสั่งร้านเดิมอีกอันนี้ผมว่าก็คิดรอบสองรอบสามเหมือนกันนะ
เออ ค่ะ ใช่ ใช่